โรงเรียนคณฑีพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล ตั้งอยู่เลขที่ เก้า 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 หมู่ เก้า ตำบลเทพนคร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บนพื้นที่จำนวน สามสิบห้า ไร่ สอง งาน สามสิบเอ็ด ตารางวา โดยการนำของกำนันสมบูรณ์รัฐา และประชาชนในท้องถิ่น และได้รับการบริจาคที่ดินจากกำนันประสิทธิ์วัฒนสิริ โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนมากกว่า สี่สิบ ปี โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบสอง คน และนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ คน วิสัยทัศน์โรงเรียน สร้างคนดี มีทักษะอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ปัจจุบัน บริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ นางสาวภัทรวดีบินทวิหก และนางสาวอรวรรณเที่ยงดา รองผู้อำนวยการ แบ่งการบริหารงานออกเป็น หก กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และกลุ่มบริหารงานแผนงานและประกันคุณภาพการศึกษา ด้านการเรียนการสอน การจัดแผนการเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดสอนสาขาวิชา วิทย์ คณิต สาขาวิชาศิลป์ทั่วไป และสาขาวิชาทวิศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ อาทิเช่น วิทยาลัยสารพัดช่าง บริษัทอายิโนะโมะโต๊ะประเทศไทยจำกัด และมูลนิธิประสิทธิ์วัฒนสิริเพื่อชุมชนและปราชญ์ชาวบ้าน มีการจัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล โดยการจัดการเรียนการสอน วิชา ไอ เอส ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และภาษาจีน การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลายและรอบด้าน เพื่อพัฒนานักเรียนให้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ครูทุกคนมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้นักเรียนได้ฝึกฝนกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการกำกับติดตาม นิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและสม่ำเสมอ ด้านสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ สถานศึกษาจัดให้มีสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เอื้อต่อการศึกษาหาความรู้และพักผ่อน มีห้องปฏิบัติการกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ห้องสมุด การให้บริการฟรี Wi-Fi ห้องประชุม อาคารอเนกประสงค์ ที่มีอุปกรณ์ครบครัน และพร้อมสำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลสถานศึกษา ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสามด้าน ในระดับดีมาก รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สี่ ดาว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาที่มีคุณภาพการบริหารจัดการ และดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับยอดเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม ระดับภูมิภาค ภาคเหนือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รางวัลโรงเรียนคุณภาพ จากการประเมินมาตรฐานห้องเรียนคุณภาพ เอส พี เอ็ม สี่หนึ่ง โมเดล เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สาม ปีต่อเนื่อง ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครู ได้รับรางวัลในระดับชาติ ได้แก่ นางสาวกฤติดารัฐา และนายธีรรัตน์แสงสิริปรีชา รางวัลนักเรียน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัด ประเภทคลิปวิดีโอสั้น ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.รองชนะเลิศอันดับสอง โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัด ประเภทเพลง ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.ชนะเลิศอันดับหนึ่ง รุ่นอายุ สิบหก ปี การแข่งขันฟุตบอลเยาวชนและประชาชนครั้งที่ สิบแปด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร รางวัลจากการแข่งศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่ อีกหลายรายการ ดังนี้ จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของบุคลากร จากความรักความผูกพันของชาวเทาแสก การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ผลงานปรากฏเป็นรูปธรรม ส่งผลให้โรงเรียนคณฑีพิทยาคม ได้รับการยอมรับ ได้รับการสนับสนุน และไว้วางใจจากผู้ปกครอง ในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาในโรงเรียนเพิ่มขึ้น และเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชน และสังคมสืบไป